สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง กูรูไพศาลเตือนระวังพลิกล็อกแลนด์สไลด์แบบเลือกตั้ง หากทอดเวลากลั่นแกล้งนายพิธาทุกรูปแบบ แย้มในหมู่สว เริ่มยอมรับฉันทามติประชาชนในการเลือกตั้งมากขึ้น เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมาย ได้โพสต์ข้อความระบุว่าอัปเดตการเมือง เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความพยายามที่จะสอยพิธายุบก้าวไกลบวกเพื่อไทย สอยสสของพรรคร่วมรัฐบาลใหม่กำลังเร่งฝีเท้าเต็มที่ แต่ยังไม่ไปถึงไหน กกต.เพิ่งมีมติให้สำนักงานกกต.ไปทำเรื่องมาใหม่ ส่วนพวกที่ไม่มีหน้าที่ ก็ตัดสินคดีกันเองอย่างสนุกสนานเบิกบานใจ สอง ณ วันนี้พรรคก้าวไกลยังไม่สามารถหาผู้สนับสนุนนายพิธาเป็นนายกในสองสภาได้เกินครึ่ง เวลายิ่งทอดออกไปในท่ามกลางความไม่เป็นธรรม และการกลั่นแกล้งทุกรูปแบบนั้น ระวังจะเกิดอาการพลิกล็อกแลนด์สไลด์แบบการเลือกตั้งก็ได้ เพราะขณะนี้ในหมู่สวก็เริ่มมีท่าทีเห็นแก่บ้านเมือง และยอมรับฉันทามติของประชาชนในการเลือกตั้งมากขึ้นโดยลำดับ สิ่งที่เรียกว่าธรรมะ นั้นมีอานุภาพยิ่งนัก สาม ท่าทีล่าสุดของพรรคร่วมรัฐบาลใหม่ จะยังคงรักษาข้อตกลงร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลต่อไป เป็นการปิดประตูรัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่างแน่นหนา ซึ่งท่าทีล่าสุดก็ริบหรี่ลงจนแทบเรียกว่าหมดอาลัยตายอยากแล้ว สี่ กระบวนการถ่ายโอนอำนาจกำลังเดินหน้าไป ถึงขั้นเริ่มวางตำแหน่งที่ปรึกษา ผู้ช่วยรัฐมนตรีและตำแหน่งทางการเมืองที่สำคัญกันแล้ว ห้า มีการเคลื่อนไหวนอกสภา ส่อแนวโน้มที่น่าวิตก นั่นคือการเคลื่อนไหวเพื่อให้มีมวลชนที่เลือกตั้ง รับรองฝ่ายที่ชนะเลือกตั้งเป็นรัฐบาล หากมีการยุบพรรค ซึ่งชาติมหาอำนาจเข้าแทรกแซงได้ ประเทศไทยก็จะเป็นแบบเวเนซุเอลา หรือเมียนมาก็ได้ หก พรรคร่วมรัฐบาลเดิม อย่างน้อย สอง พรรค พร้อมเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ถ้าหากพรรคก้าวไกลถอนตัวออกไปเป็นฝ่ายค้าน กับพรรครวมไทยสร้างชาติ แฮชแท็ก รัฐบาล หกสิบหก ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ